โอเคนะครับก็กล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาแจกรหัสอีกแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ ลงคลิปแจกรหัสเลยนะครับ ทุกคนนะวันนี้พี่ก็จะมาแจกรหัสนะครับ ทุกคน นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ รหัสอยู่ในคลิปเหมือนเดิมนะครับ ทุกคน ผมนะครับอยากให้ทุกคนดูไปนะครับ อย่าเพิ่งกอคลิปนะครับ ทุกคนแม้นพลาดแน่นอนนะครับ ค่าหัวของรหัสนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ดูไปเลยนะครับ แล้วก็รหัสนี้นะครับ มีผลถาวรนะครับ2ผลนะครับ ก็ดูไป ตามคลิปเลยแล้วกันนะครับ
Jack it up.
นะครับ ผลในกล่องนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน นะครับ ดาบเล็กของนะครับ ก็ประมาณนี้ได้เลยนะครับ ดูไปตามคลิปได้เลยนะครับ ครับพี่ก็ย้ำอีกครั้งนะครับ อย่ากอคลิปนะครับ ทุกคนพี่บอกเลยนะครับ ว่าพลาด ID นี้นะครับ เพราะว่า ID พี่จะใส่แยกเหมือนคลิปที่แล้วนะครับ ก็นะครับ ถ้าใครได้ ID นี้นะ พี่ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ทุกคน ก็ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้พี่นะครับ วันนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
How bad it hurts when you broke me.